ไปค่ะเราปิดทองแล้วค่ะบรรยากาศรวมๆ
เอาลอยไป สวัสดีครับผมแจ็คเดอะสกาย วันนี้ไป ทำบุญวัดหลวงพ่อกับเจ้าแม่สามมุกนะครับ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศไปกันครับ ไปไหนวันนี้ไปไหน ไปทำอะไรที่ไหนรู้ป่ะ วัดหลวงพ่อเนี่ย มากงบักเซเบ้ไปเนี่ย รู้จักป่ะกงบักอะ ฮะ จริงหรือเปล่า ไป
ซื้อไม้กับ ตัวไป
ไปซื้อไหนอะ
บอกเจอยู่นี่นะ
นี่หลวงพ่อ พลอยอยู่ไหน พลอย อ๋อ
มาได้ค่ะหลวงพ่อ มาอีก ไปค่ะเราปิดทองแล้วค่ะบรรยากาศรวมๆ แม่เดี๋ยวไปหาพระนอนก่อนพระนอนอยู่หน้าใช่ไหม
นู่นพระนอนอยู่นี่
นี่ยังไม่พระนอนของพลอยพระอะไรนะคะนี่พระอุ้มบาทหรือเปล่า
พระสมาธิของพลอย
อาสมาธิลูก องค์ไหนคะป๊าป๊า
สมาธิพลอยอยู่ไหน ของพอจะมาที่องค์นี้ไงฟ้าลืมบอกที่เราแปะเมื่อกี้
แปะไปแล้ว
<laughs> แปะแล้วใช่ไหม อยู่ไหนเนี่ย ใช่ไหม ของหนูองค์สมาธิองค์นี้ ที่ฟ้าลืมบอก ตัวเล็ก อ้าวบ๊ายบายไหนอยู่ไหนเนี่ย
ทำไม เย็นเท่านี้เนี่ย
ไหนอะ
บัว
หาไม่เจอ บัวไหนอะ
หายบัวให้เจอ
นี่
ไปไหนแล้ว
หากงนี่กงหาย
ปะบัวนั่งสวดมนต์อยู่
กงไหนอะกงขอหวยอะดิ
นั่งสวดมนต์
ไม่มีอะไรมากกงอะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยบ๊ายบาย
ไหว้หน่อยไหว้ บรรยากาศโดยรวม
เออ ขึ้น ไปยัง
มาเขาให้โยนเหรียญ
ไม่เป็นไร
เยอะไป
สวยไหม
สวย
เทียนเต็มเลย
ของหนูไปไหนแล้ว
หนูเนี่ย
ขออยากโยน
เออ
อยากโยน
ไม่เป็นไรหรอกฟ้าไม่มีเหรียญ
เหรียญอะไรก็ได้
ก็ไม่มีเหรียญ
เอาเหรียญอะไร
ถวายไอโฟน
เหรียญนกไง
ไม่มีเหรียญ
เอาเหรียญตรงที่เขาทำ
ไหนบอยอยู่ไหน ได้เหรอ นี่ดูกล้อง
แม่คะขอโยนหน่อยสิ
นี่โยนนะตรงนี้ เอาลอยไป ไม่เป็นไรขำๆ
ไม่เข้า
<laughs>
ประเด็นหลุด น้ำ แล้วหนูไปไหน
ไป
ไปดูของหน่อยแล้วลุ้นกัน เราไปลุ้นของข้างบนเดินผ่าน
เดี๋ยวเราขอไปเอากระทง
พลอยคนเดียว
ลงไหมโยนให้ลง
พลอยหลายรอบเลย
ฟ้าถ่ายไม่สวย
ใช่
เอาค่ะลูกวางค่ะวางไป
ขึ้นไป
เอาหันหน้าหาป้าหน่อย หาป้าป้า นู่นไปแล้วป้า ไม่เห็นเทียนบน
ต่อ
เย้ ยังไม่ต้องกลับบ้านหรอกไปเขาสามมุกแล้วก็ไปเล่นโปรเจกต์อีก5 ชั่วโมง
ไปเจ๊
นี่ชั่วโมงเดียว
ไม่ 2 ชั่วโมงก็ได้
เอ้ย ลงนี่ลง
หลับไปแล้วหลับเรื่องมาฟันหัก
ไป ดึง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 
ก็ไปหาอะไรกินข้างทางก็ได้ แถวโน่ไปไหนแล้วอ่ะ สองแผ่นนะคะ
แม่พี่บัวทำไม น้ำมัน
เอาอะไรบ้าง มีเสียอย่างเดียวละสองแผ่น เอาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย เฉพาะกระดาษ
วางที่มี10 ใบใช่ไหม
อย่างละห้า
เอาที่ห้าใบ
เดี๋ยวหนูไปเอาจาน
แล้ววางไว้ที่กระดาษ มาที่หนึ่ง ตรงนี้ลงระวัง
ให้เตี่ยทำ
ตรงนี้ เดี๋ยวจุดทูบไปจุด ไอ้เทียนนี่จุดเลยลูก จุด จุดจุดแล้วนะ
ไป เอา มีสระบัวด้วย หันหน้า ย่อง ย่องย่องย่องเดินมา เดินตามมา
ไปเขาขึ้นว่าข้างบน
เราไม่ได้ว่ายเราเดินเล่นนี่มาดูเป็ดไม่ใช่ ห่านฟ้า
หาฟ้าเราเคยมาเลยนี่
เคยพามาแล้วแต่ก่อนตอนหนูเด็ก
จะไม่เด็กอะ5 ขวบ
ๆ5 ขวบ
เป็น
เห็นทะเลไหมดูทะเลเลยนี่ทะเลอยู่นี่ นี่
โอ้ย เด็กก็เรียนเลยเนาะ
ระวังลิงเลยนะ
มีปลา
นี่ปลา อะไร
ปลามาครับ
ปลาครับปลาพูด ปลาอะไรพูดเพราะที่สุด ปลา ใช่เปล่า เคาะเลย
เอาขอนะ หนูเจ็บมือแม่ เอา9นะ
เก้าเลยไฟเสียวไฟมาก พอ
4เลข4
ห้าห้าให้ไม่ได้ห้า สี่
เดี๋ยวยืนถ่ายตอนส่ง
ไป เดินมีย้อนแสง
ได้เลขอะไรมาคะป้า
เบอร์2กับ25
โอ้ได้เลข25ใช่ไหม เจ๊บัวพูดแล้ว ไปยืนนี้ลูก
ไหนพลอยอ่ะ
ป้าแม่ นี่
อ่ะไปร้อนแล้ว
มา
ไม่มีอะไรข้างบนมีที่ไหว้พระ
เอาบน
มีลิงอย่างเดียว
มีลิงเหรอข้างบน
พอนี่ระฆังหนูเนี่ย พลอย
ได้เลขอะไร
เลข2พลอยเลข25
ถ้าทำดี